พระคำก่อนนอน
พระธรรมสดุดีบทที่ 56 และ 57 คำอธิษฐานแสดงความไว้วางใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ เพราะคนเหยียบย่ำข้าพระองค์ ชนคู่อริบีบบังคับข้าพระองค์วันยังค่ำ พวกศัตรูของข้าพระองค์เหยียบย่ำข้าพระองค์วันยังค่ำ เพราะหลายคนต่อสู้ข้าพระองค์อย่างทนง เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ เขาประทุษร้ายต่อกิจการของข้าพระองค์วันยังค่ำ ความคิดทั้งสิ้นของเขาล้วนมุ่งร้ายต่อข้าพระองค์ เขารวมหัวกัน เขาซุ่มอยู่ เขาเฝ้ารอยเท้าของข้าพระองค์ อย่างกับคนที่ซุ่มคอยเอาชีวิตข้าพระองค์ ขอทรงทิ้งเขาเพราะความผิดของเขา ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเหวี่ยงชนชาติทั้งหลายลงมาด้วยพระพิโรธ พระองค์ทรงนับการระหกระเหินของข้าพระองค์ ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ใส่ขวดของพระองค์ไว้ น้ำตานั้นไม่อยู่ในบัญชีของพระองค์หรือพระเจ้าข้า แล้วศัตรูของข้าพระองค์จะหันกลับ ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูล ข้าพระองค์ทราบเช่นนี้ว่า พระเจ้าทรงสถิตฝ่ายข้าพระองค์ ในพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ ในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว คนจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้า ที่ข้าพระองค์บนบานไว้นั้นข้าพระองค์จะแก้ ข้าพระองค์จะถวายบูชาโมทนาพระคุณแก่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพระองค์จากมัจจุราช พระองค์ทรงช่วยกู้เท้าของข้าพระองค์จากการล้มมิใช่หรือ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ในความสว่างแห่งชีวิต คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากผู้ข่มเหง ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะจิตวิญญาณของข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ จนกว่าภัยอันตรายจะผ่านพ้นไป ข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าองค์ผู้สูงสุด ต่อพระเจ้าผู้ทรงกระทำการให้สำเร็จเพื่อข้าพเจ้า พระองค์จะทรงใช้มาจากฟ้าสวรรค์และช่วยข้าพเจ้าให้รอด พระองค์จะทรงให้ผู้เหยียบย่ำข้าพเจ้าได้อาย พระเจ้าจะทรงใช้ความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตลงมา ข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางเหล่าสีหราช ข้าพเจ้านอนท่ามกลางผู้ที่ไฟติดตัว คือบุตรของมนุษย์ ฟันของเขาทั้งหลายคือหอกและลูกธนู ลิ้นของเขาคือดาบคม ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วแผ่นดินโลก เขาทั้งหลายวางตาข่ายดักเท้าข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าได้ค้อมลง เขาขุดบ่อไว้ในทางข้าพเจ้า แต่เขาก็ตกลงไปเสียเอง ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์มั่นคง จิตใจของข้าพระองค์มั่นคง ข้าพระองค์จะร้องเพลง ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดี จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงตื่นเถิด พิณใหญ่และพิณเขาคู่เอ๋ยจงตื่นเถิด ข้าพเจ้าจะปลุกอรุณ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะถวายโมทนาพระคุณพระองค์ท่ามกลางประชาชาติ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์สูงถึงเมฆ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่เชิดชูเหนือฟ้าสวรรค์ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วแผ่นดินโลก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงดำรงความรักมั่นคง ความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถึงฟ้าสวรรค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์สูงถึงเมฆ ขอบพระคุณพระเจ้าในความกลัวในปัญหา ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถที่จะไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรง ทอดพระเนตรชีวิต ของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงประทานพระคุณแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าหลายวางใจอย่างปราศจากความกลัว ขออวยพรพระวจนะของพระเจ้าที่จะเสริมสร้างและหนุนจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป โมทนาและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน